สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินนะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินคลองสิบนะคะเลียบคลองส่งน้ำนะคะหนองเสือปทุมธานีค่ะ แปลงนี้ค่ะ สี่ร้อยหกสิบหก ตารางวาค่ะล้อมรั้วให้เรียบร้อยนะคะ ถมดินให้เรียบร้อยนะคะเนี่ยค่ะขุดสระไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ ติดถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะคะ ติดถนนคอนกรีตด้านข้างก็จะเป็นเลียบคลองแอลนะคะเนี่ยคลองส่งน้ำคลองแอลนะคะเนี่ยค่ะติดถนนคอนกรีตเลยนะคะ เข้าออกได้สองเส้นทางนะคะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ สี่ กิโลเท่านั้นค่ะ สี่ กิโลค่ะ อยู่ห่างจากถนนเส้นถนนคลองหลวงหนองเสือนะคะ เพียงแค่ สี่จุดแปด กิโลค่ะ อยู่ห่างจากอบตบึงบานะคะ เพียงแค่ แปดร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะเนี่ยค่ะ ดินถมเรียบร้อยนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปาต่อใช้ได้เลยค่ะสำหรับแปลงนี้ล้อมรั้วให้เรียบร้อยรีบทักหาเปิ้ลค่ะเพจขายที่ดิน YouTube เปิ้ลขายที่ดิน Facebook เปิ้ลนักขนันศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปดค่ะ